เรียนคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการประมงประจำปี 2566 ทุกท่าน ดิฉันนางสาวกาญจนา อภินันท์อวยพร นักวิชาการประมงปฏิบัติการ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งประจวบคีรีขันธ์ ขอนำเสนอผลงานวิชาการเรื่อง การใช้อาหารสำเร็จรูปทดแทนแพลงก์ตอนพืช ในการอนุบาลลูกหอยตะโกมกรามขาววัยเกล็ด ความสำคัญและที่มาของการศึกษาในครั้งนี้นะคะ หอยตะโกมกรามขาวเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สำคัญ และก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาเป็นเวลานานนะคะ ในปัจจุบันลูกพันธุ์หอยจากธรรมชาติไม่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรที่จะนำไปเลี้ยงนะคะ ลูกพันธุ์หอยจากโรงเพาะฟักที่อนุบาลแบบตัวเดี่ยว จนกระทั่งถึงระยะวัยเกล็ดหรือมีขนาดความยาวเปลือกประมาณ 5 มิลลิเมตร จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเกษตรกรนะคะ ในการอนุบาลลูกหอยตะโกมกรามขาวในโรงเพาะฟักจำเป็นต้องใช้แพลงก์ตอนพืชในปริมาณมาก ต้นทุนของในการผลิตลูกหอยส่วนใหญ่จึงขึ้นอยู่กับแพลงก์ตอนพืช การใช้อาหารสำเร็จรูปทดแทนแพลงก์ตอนพืชอาจจะสามารถลดปริมาณการใช้แพลงก์ตอนพืช นอกจากนี้นะคะ อาหารสำเร็จรูปอาจจะสามารถนำมาทดแทนในช่วงที่เกิดความแปรปรวนทางสภาพแวดล้อมในการผลิตแพลงก์ตอนพืชให้ได้ปริมาณมากสำหรับการอนุบาลลูกหอยตะโกมกรามขาวระยะวัยเกล็ดนะคะ วัตถุประสงค์ในการศึกษาในครั้งนี้ เพื่อศึกษาการใช้อาหารสำเร็จรูปทดแทนแพลงก์ตอนพืชต่ออัตราการเจริญเติบโตและอัตรารอดตาย ในการอนุบาลลูกหอยตะโกมกรามขาวระยะวัยเกล็ด วิธีดำเนินการศึกษานะคะ วางแผนการทดลองแบบสุ่มตลอด แบ่งการทดลองเป็น 5 ชุดการทดลอง ชุดการทดลองละ 3 ซ้ำ ชุดการทดลองที่ 1 ให้แพลงก์ตอนพืช 100% ชุดการทดลองที่ 2 ให้แพลงก์ตอนพืช 75% ร่วมกับอาหารสำเร็จรูป 25% ชุดการทดลองที่ 3 ให้แพลงก์ตอนพืช 50% ร่วมกับอาหารสำเร็จรูป 50% ชุดการทดลองที่ 4 ให้แพลงก์ตอนพืช 25% ร่วมกับอาหารสำเร็จรูป 75% ชุดการทดลองที่ 5 ให้อาหารสำเร็จรูป 100% จากนั้นนะคะทำการเตรียมลูกหอยตะโกมกรามขาวขนาดความยาวเปลือก 2 มิลลิเมตร โดยได้มาจากรุ่นเดียวกัน ทำการสุ่มวัดความยาวเปลือกและชั่งน้ำหนักแต่ละชุดการทดลอง ก่อนนำลูกหอยลงในกระบอกอนุบาลจำนวน 2,487 ตัวต่อกระบอกอนุบาล ระบบที่ใช้ในการอนุบาลลูกหอยจะประกอบด้วยถังอนุบาลเป็นถังพลาสติก ความจุน้ำทั้งหมดประมาณ 70 ลิตร และกระบอกอนุบาลแบบอัพเวลลิ่ง อาหารที่ใช้ในการอนุบาลลูกหอยจะเทียบเป็นสัดส่วนของน้ำหนักเซลล์อาหารต่อน้ำหนักของลูกหอย แพลงก์ตอนพืชที่ใช้จะเป็นแพลงก์ตอนพืชแบบผสมนะคะ โดยใช้เป็นไอโซไคซีด คีโตโซลอส และเตตาเซมีด ในสัดส่วน 1:1:1 นำแพลงก์ตอนพืชที่คำนวณสัดส่วนแล้วผสมกับอาหารสำเร็จรูปตามแต่ละชุดการทดลอง ให้อาหารวันละ 5 มื้อนะคะ โดยอาหารสำเร็จรูปนั้นจะเป็นอาหารที่มีจำหน่ายในท้องตลาด เป็นอาหารของลูกสัตว์น้ำวัยอ่อนชนิดไมโครเอนแคปซูเลตนะคะ ซึ่งมีองค์ประกอบทางเคมีอย่างหยาบคือโปรตีนมากกว่า 10% ไขมันมากกว่า 5% นำอาหารมาชั่งน้ำหนัก 30 กรัม ทำการบดผ่านผ้ากรองขนาดตา 20 ไมโครเมตร ในน้ำจืด 500 มิลลิลิตร จะได้เป็นอาหารเข้มข้นสามารถเก็บในตู้เย็นได้ 3 วันนะคะ ในขั้นตอนการดำเนินการอนุบาลนะคะ จะใช้ความเค็มของน้ำในการอนุบาล 25 ppt นะคะ และเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวันนะคะ ทำการวิเคราะห์คุณภาพน้ำสัปดาห์ละ 1 ครั้ง โดยวัดอุณหภูมิน้ำ วัดความเป็นกรดด่าง วัดปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำ วิเคราะห์ความเป็นด่าง ปริมาณไนโตรเจน จากการวิเคราะห์ค่าแอมโมเนียรวมและไนไตรท์ ทำการเก็บข้อมูลการอนุบาลลูกหอยเป็นเวลา 3 สัปดาห์นะคะ โดยสุ่มลูกหอย 30% วัดความยาวของเปลือก ชั่งน้ำหนักลูกหอยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง เมื่อสิ้นสุดการทดลองนะคะ จะชั่งน้ำหนักรวม ทำการคัดขนาดโดยใช้ตะแกรงขนาดช่องตา 4 มิลลิเมตร คำนวณหาอัตราการเจริญเติบโตจำเพาะ อัตรารอดตาย นำข้อมูลมาวิเคราะห์ความแปรปรวนโดยวิธี ANOVA นะคะ และเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยแต่ละชุดการทดลองที่ระดับความเชื่อมั่น 95% ค่ะ ผลการศึกษาพบว่าอัตราการเจริญเติบโตจำเพาะและความยาวเปลือกเฉลี่ยเมื่ออนุบาลลูกหอยเป็นเวลา 3 สัปดาห์นะคะ ชุดการทดลองที่ 1 ที่ให้แพลงก์ตอนพืช 100% แตกต่างกับชุดการทดลองอื่นๆนะคะ ลูกหอยที่ทำการอนุบาลจนครบ 3 สัปดาห์นะคะนำมาคัดขนาดที่ความยาวเปลือกมากกว่า 4 มิลลิเมตรและความยาวเปลือกน้อยกว่า 4 มิลลิเมตรนะคะ พบว่าในชุดการทดลองที่ 1 และ 2 มีความยาวเปลือกมากกว่า 4 มิลลิเมตรใกล้เคียงกันนะคะ โดยชุดการทดลองที่ 1 มีค่าประมาณ 98.21% ชุดการทดลองที่ 2 มีค่าอยู่ที่ 97.37% ทำให้พบว่าเราสามารถนำอาหารสำเร็จรูปมาใช้ทดแทนแพลงก์ตอนพืชได้ประมาณ 25% ค่ะ ในชุดการทดลองทั้ง 5 ชุดนะคะ เราพบว่าอัตรารอดไม่มีความแตกต่างกันนะคะ สรุปผลการศึกษา อาหารสำเร็จรูปสามารถนำมาทดแทนแพลงก์ตอนพืชได้ 25% นะคะ โดยทำให้การเจริญเติบโตด้านความยาวเปลือกมากกว่า 4 มิลลิเมตร มีค่าใกล้เคียงกับการใช้แพลงก์ตอนพืช 100% และในช่วงที่เกิดความแปรปรวนทางสภาพแวดล้อมทำให้เราไม่สามารถผลิตแพลงก์ตอนพืชได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เราสามารถนำอาหารสำเร็จรูปมาอนุบาลลูกหอยในโรงเพาะฟักในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ